ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ซอย อินทาปัตนะครับอินทาปัตซอย9ผมมาเก็บงานที่ คอนโดนะครับที่แฟลต เอางานมาจ่ายให้เขานะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะกลับนะครับ จะออกไป ซอยเพชรเกษม69นะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปทาง บางบอน3นะครับ ไปออกเอกชัยแล้วก็จะไปกาญจนาภิเษก พระราม2นะครับ วันนี้ก็ วิ่งงานนะครับเสร็จแล้วก็จะกลับ เก็บบรรยากาศพาพี่น้องเลาะเที่ยวกันนะครับ เป็นวันเสาร์นะวันนี้วันเสาร์ที่27ปลายเดือนแล้วนะครับปลายเดือนพฤษภาคม นี่คือ ซอยเพชรเกษมนะครับเป็นถนนนะ ถนนเลียบคลอง เพชรเกษม69นะครับ ด้านหลังก็ไปถนนเพชรเกษม หนองแขมนะครับมาทางนี้ก็จะไป บางบอน3นะครับ ไปคลองขวาง ไปออกเอกชัยนะครับเป็นเส้นทางลัด ถนนเพชรเกษมกับถนนเอกชัยนี่มันจะ เป็นถนนคู่ขนานกันนะครับ ไปทางสมุทรสาคร บางบอน3บางบอน5นะครับก็ไปออกเอกชัย วันนี้วันเสาร์รถก็จะเยอะหน่อยนะครับ ด้านขวาก็เป็นคลองนะครับคลองทวีวัฒนานะ จะเป็นฝั่งของเขตหนองแขมนะครับทางด้านขวาส่วนทางด้านซ้ายทางนี้ก็เป็นเขตบางแค เป็นถนน3เลนนะครับ เลี้ยวขวานี่ก็ เป็นเส้นทางลัดนะไม่รู้ว่าไปทางไหนจำไม่ได้นะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไป เพชรเกษม63ของขวางนะครับ นานๆจะได้มาทางนี้นะครับสมัยก่อนนี่มาบ่อยนะเส้นนี้ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะมานะ เส้นนี้มันรถมันเยอะนะครับถนนก็แคบ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตลอดเลยนะครับ ทำให้รถติด รถชนกันนะ สะพานข้ามคลองนะครับคลองภาษีเจริญ ตรงนี้จะเป็นคลองขวางแล้วนะครับ มาบรรจบกันนะครับคลองทวีวัฒนาแล้วก็จะมาเจอ คลองภาษีเจริญนะครับตัดกัน รถเมล์สาย7นะครับ วิ่งมาจากเอกชัยนะเนี่ย ศึกษานารี2นะครับ ไปหัวลำโพงนะ รถเมล์สาย7ตะกี้ก็มีรถมอไซค์นะครับ เฉี่ยวชนกันนะ ใครบอกว่ารถติดไม่มีอุบัติเหตุไม่ใช่นะครับ ยิ่งรถติดแบบนี้นะครับมอไซค์นี่เสี่ยงนะครับกับคนเดินข้ามแล้วก็ ไม่ทันระมัดระวังนะครับก็ชนกันเอง ซอยเส้นนี้นะครับเป็นเส้นทางลัดนะครับไม่จำเป็นนี่ไม่มานะครับ รถติดตลอดนะไม่ว่า วันไหนนะครับ รถจะเยอะมากเลยนะ เพชรเกษม69นะครับ เป็นเส้นทางลัดไป ออกเอกชัยนะครับ บางบอน3หรือว่าบางบอน4บางบอน5นะครับ เป็นถนน2เลนนะครับ เลี้ยวขวาข้างหน้านะครับไปบางบอน4บางบอน5นะ ตรงไปก็จะไปซอยร่มไทร นี่ขนาดเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่กับวันธรรมดานี่ก็ไม่แตกต่างกันนะ ซอยนี้นะครับเพชรเกษม69เลี้ยวขวานะครับ ไปโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ วัดหลักสามนะครับวัดทองเนียม แยกหนองแขมนะครับถ้าเลี้ยวขวาไป รถติดมากเลยนะครับ ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปแล้วก็คงจะพอวิ่งได้นะ ดูสิรถที่มาจากทางเอกชัยนะครับ ยาวเลย ทางนี้ก็จะไปสวนบางแคพิลมนะนี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เป็นตลาดบางแคพิลมนะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็ จะเป็นสวนสาธารณะนะครับสวนบางแค หลุดออกมาจากแยกบางบอน4บางบอน5แล้วก็ ไม่เท่าไหร่นะรถ ถนนก็กว้างนะครับเป็นถนน4เลน ด้านขวาจะเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนดังเลยนะ โรงเรียนก่อนพิทักษ์ศึกษานะครับ ที่ ลูกคนรวยนะครับ คนมีเงินเขาจะเอาลูกมาเรียนที่นี่นะครับ โรงเรียนก่อนพิทักษ์ศึกษา เป็นโรงเรียน นานาชาตินะ กึ่งนานาชาตินะ เรียนเอกชนนะครับ มี ตลาดนัดมีอะไรเยอะแยะเลยนะแถวนี้ นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็นเส้นทางลัดเหมือนกันนะไปออก กาญจนาภิเษก ไปร่มไทรซอยร่มไทร บางบอน3อันนี้คือ ถนนบางบอน3แล้วนะตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ซอยเพชรเกษมแล้วนะ พี่น้องท่านใดนะครับที่เคยทำงานอยู่แถวนี้นะครับบางบอน3นะครับ บางบอน3บางบอน4เนี่ยรถเมล์สาย7นะครับเขาก็มาจาก เอกชัยนะศึกษานารี2อันนี้เป็นถนนบางบอน3นะครับไปออกเอกชัย ไปกาญจนาภิเษก ตะกี้เป็นวิทยาลัยนะ อ่านชื่อไม่ทันนะครับ หลุดมาทางนี้แล้วไม่ค่อยมีรถนะครับ ก็วิ่งกันสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นถนน3เลนนะครับ บางทีก็4เลนบางทีก็3เลน โอ้นี่เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะเนี่ยด้านขวานะ เป็นที่แข่งเรือสเก็ตเหรอตรงนี้นะ เป็นสวนน้ำนะครับ แข่งเรือเจ็ตสกี เจ็ตสกีนะ ข้างหน้านี่จะเป็นถนนเอกชัยนะครับ ผมจะเลี้ยวซ้ายไปทางกาญจนาภิเษกนะ กาญจนาภิเษกบางบอน1จอมทองนะครับ จอมทองดาวคะนองนั่นแหละ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปโพแจ้ ไปสมุทรสาครพระราม2นะครับ อันนี้เป็นแยกบางบอน3นะครับข้างหน้านี้ ถนนเอกชัยนะครับ เลี้ยวขวาไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเรือนจำ ธนบุรีนะครับ มาทางนี้นะครับก็จะไปออกกาญจนาภิเษก ไปบางบอน เอกชัยบางบอนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นถนนเอกชัยนะครับซอย114ผมมาจาก เพชรเกษม69นะครับแถวแถวซอยอินทปัตนะครับซอย9เป็นเส้นทางลัดนะครับมาออกกาญจนาภิเษก มาเอกชัยกาญจนานะครับ เดี๋ยวนี้เขามี อะไรใหม่ๆเยอะเลยนะครับสำหรับถนนเอกชัย พี่น้องหลายๆท่านนะครับที่ทำงานอยู่ถนนเอกชัยก็เยอะนะ นี่ครับเขามีเป็นร้านเป็นศูนย์การค้า ชั้นเดียวนะครับมีหลายๆอย่างนะครับ ผมก็ไม่เคยมาเที่ยวนะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านทำฟันอะไรพวกนี้มีหมดอะไปรษณีย์ ด้านขวาก็เป็นร้านจำหน่ายกระเบื้องนะครับสุขภัณฑ์ รถเยอะนะครับรถที่จะออกถนนกาญจนาภิเษกนี่มันเยอะนะครับมันติด มีแค่เลนเดียวนะมาเบียดกัน ส่วนรถที่อยู่เลนขวาก็ตรงไปบางบอนนะครับก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นี่ครับก็ มาเบียดกันนะครับ ออกซ้ายสุดตรงนี้ก็จะไปกาญจนาภิเษก ส่วนรถที่วิ่งอยู่ด้านขวานะครับขึ้นสะพานไปบางบอน ผมจะออกซ้ายนะครับถนนกาญจนาภิเษก แล้วก็จะไปยูเทิร์นนะครับยูเทิร์น กลับ ไปอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้เป็นฝั่งขาออกนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับนี่ ชิดขวาขึ้นสะพานยูเทิร์นนะครับ กลับไปทางพระราม2ถ้าเราตรงไปเราก็จะไปนู่นนะครับบางแคบางบัวทอง บางใหญ่สุพรรณนะครับ รถเยอะจริงๆนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นแมคโครบางบอนนะ นี่เป็นบรรยากาศวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 27 เวลาตอนนี้ก็ 11 โมงนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับผม รีวิวมาจากนู่นนะครับ เพชรเกษม 69 นะครับซอยอินทปัต มาคลองขวางแล้วก็มาบางบอน ถนนบางบอน3นะครับมาออกเอกชัย ตอนนี้ก็อยู่ กาญจนาภิเษกนะครับมุ่งหน้าไปทางพระราม2 สังเกตรถนะครับรถเยอะมากนะครับนี่ น้ำมันก็แพงนะครับรถก็ยังเยอะอยู่นะครับ น้ำมันเบนซินนี่เมื่อวานนี่ผม แวะปั๊มนะครับผมไปเติมน้ำมันดีเซลละ ผมดูราคานะครับน้ำมันเบนซินนี่ ลิตรละ51 บาทนะครับ51กว่าด้วย ส่วนน้ำมันดีเซลนี่31นะครับเกือบ32เหลือสตางค์เดียวนะครับก็จะถึง32 บาท 31.99 นะครับ น้ำมันเบนซินในปั๊มนี้ก็ลดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ40 กว่าบาท เป็นหวัดนะครับเสียงอาจจะ แปลกๆหน่อย นี่ครับถนนเอกชัยที่ผมออกมาตะกี้นะ มาจากบางบอน3นะครับที่เป็นสะพานเนี่ย ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะมีขายต้นไม้ ดอกนะครับไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เยอะแยะเลยนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้คนจะมาซื้อกันเยอะนะ ด้านซ้ายนะครับ มีกล้วยทอดนางเลิ้งด้วยนะ มาขายนะครับแถวนี้ รถตู้นะครับกรุงเทพปราณบุรีนะครับชะอำหัวหิน ตรงนี้จะเป็นซอย DK นะ มาจากถนนบางขุนเทียนนะครับ เป็นทางลัดออกมาทางนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ ไปออกพระราม2ตรงไปก็ขึ้นทางด่วนไปพระประแดงบางนา คลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ ตรงนี้จะเป็นทางรถไฟนะครับนี่